วันนี้พามาชมที่ดินแปลงใหญ่ค่ะ แปลงบิ๊กเลยค่ะ อยู่อำเภอราชสารเชื่อมต่อกับบางคล้า เข้าออกจากตัวเมืองฉะเชิงเทราเนี่ยได้หลายด้านมาก เป็นบ้านไม้ บ้านไม้ทรงไทยปลูกสร้างตั้งแต่สมัยร.5 ไม้สักค่ะไม่ใช้ตำปูแม้แต่ตัวเดียว อยู่ติดกับคลองท่าลาด คลองท่าลาดเนี่ยเขาไปใช้ทำน้ำประปาเลี้ยงบางคล้าเลี้ยงอำเภอบางคล้าอำเภอราชสาร นะคะ เป็นบ้านไม้ทรงไทยทรงปัญญา สภาพบ้านยังสามารถใช้งานได้จริงค่ะ มีคนดูแลให้ถึงเราไม่ได้อยู่แต่ก็มีคนดูแลให้ นะคะ สภาพบ้านเนี่ยดูสภาพบ้านก่อนค่ะ นะคะ พื้นนาเนี่ย75 ไร่เนี่ยเราขายไร่ละ800,000นะคะ แต่ตัวบ้านเนี่ยเราขายให้ถูกๆเลยค่ะ เราขายให้ถูกๆเลย ไปพัฒนาแล้วนี่นะคะทำเป็นโฮมสเตย์รีสอร์ท นะ เป็นจุดท่องเที่ยวร้านอาหารจุดเช็คอิน พูลวิลล่า บ้านพัก ในบ้านเนี่ยมีห้องถึง4ห้องนอนค่ะ เพราะตัวบ้านเนี่ยกว้างมากถึง200กว่าตารางเมตร มีถึง4ห้อง นะคะ เนี่ยดูข้างฝายังอยู่ในสภาพที่แบบ เราแค่ ทาสีเพิ่ม เราแค่ลงชแลกเพิ่ม ปรับปรุงเพิ่มอีกนิดหน่อยค่ะ มียันแถมให้ฟรี เนี่ยยันนี้สมัยร.5นะคะ เราติดไปตั้งแต่ตอนที่เข้ามาดูสภาพบ้านค่ะ ดูสภาพบ้านณปัจจุบันเลยนะคะ ยังสามารถใช้งานได้จริง นะคะ ไซโคยุ้งฉางนะคะ นี่ด้านหน้าตรงบันไดทางเข้า ยุ้งฉางเนี่ยยุ้งฉางเนี่ย สภาพดีเยี่ยมเลยค่ะ ใช้ไม้เนื้อแข็งทั้งหลังเนี่ยสภาพยุ้งฉาง ใช้ไม้เนื้อแข็งทั้งหลัง เก็บข้าวได้เป็นร้อยเกวียน ยุ้งฉางขนาดใหญ่ อันนี้ตัวบ้านณปัจจุบันนะคะ เนี่ย นะคะ ไม้เนี่ยอยู่ในสภาพยังโอเคอยู่ เป็นไม้สักทั้งหลัง เนี่ยยุ้งฉางเห็นไหมคะ ใครสนใจนะคะ ใครสนใจจะทำพูลวิลล่ารีสอร์ทร้านอาหารจุดเช็คอิน ที่พักต่างอากาศ บอกได้เลยค่ะ ไม่เคยเจอที่ที่สวยๆแบบนี้ ไม่เคยเจอ บ้านพักต่างอากาศสมัยร.5มีห้องอยู่ในนี้นะคะ4ห้องนอน เนี่ยข้างหลังเนี่ยเห็นไหมคะ คลองท่าลาด คลองใหญ่คลองท่าลาด มีบ้านคนเยอะแยะอยู่ในชุมชน ไฟฟ้าประปาพร้อมค่ะ ใครจะทำ ธุรกิจด้านบ้านพักอาศัยพูลวิลล่านี่บอกได้เลยค่ะ ไฟฟ้า3เฟส มีประปา มีไฟฟ้าพร้อมที่จะใช้งานได้จริง จะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแนวเกษตร ทำนา ต้นมะม่วงในที่นะคะ มีถึง500 กว่าต้น มะม่วงเป็นคัดเกรดส่งนอกค่ะ ปีหนึ่งเนี่ยมีรายได้ 100,000 ถึง 200,000 บาทเฉพาะมะม่วง ส่วนพื้นนาเนี่ยจะเหลือประมาณ 94 ไร่ 94 ไร่นะคะ เราทำนาได้2รอบ แต่ละรอบเนี่ยได้70 กว่าเกวียน98 ไร่เนี่ยเป็นพื้นนา 75 ไร่เนี่ยทำนาได้ 70 กว่าเกวียน แต่ว่าได้2รอบปีละ2รอบ น้ำไม่เคยท่วมค่ะ แล้วเราติดคลองใหญ่คลองท่าลาดน่ะคลองใหญ่มากลึกมากอย่างที่เห็นเนี่ย เราสามารถดึงน้ำเรามีระบบดึงน้ำเข้ามา แล้วพื้นที่นะคะ เราทำคันล้อมรอบไว้หมดเลยค่ะ น้ำไม่เคยท่วมนะคะ พื้นที่เราทำคันล้อมรอบไว้เลย เห็นต้นไม้ไหมคะ เห็นต้นมะม่วงไหม500-600 ต้น เพาะเม็ดปลูกเม็ดค่ะ อายุเนี่ยเพิ่งได้5 ปี